งานก็ใกล้จะหมดครับ ข้าวนาปีบางคนก็จอดไปแล้ว สำหรับเราก็ต้องขอบคุณคนหางานครับ บ่ได้เอิ้นว่านายหน้าเด้อพี่น้อง เอิ้นว่าคนหางานครับ <laughs> สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่ง ทางในยูทูบและก็ทางเพจครับ และผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้อง ทักทายแล้วก็รายงานตัวคือเก่านะครับ อยู่กับโอ๊ตเจริญการช่างของเรานะครับ วันนี้ข้าว โอ้โห ตั้งดีซะเหลือเกิน โอ้ ไป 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 ยังลุยยังเกี่ยวเหมือนเดิมครับ ไปเรื่อยๆครับ วันละนิดวันละหน่อย อาจจะได้วันละไม่เยอะครับ ปีนี้ไม่น่าถึงพัน <laughs> บ่ถึงพันก็ซ่างมันพี่น้อง ปีหน้ายังว่ากันใหม่ โอ้ ดูข้าวครับ โอ้ เหลืองตั้งดีขนาด ยืนงามเลยพี่น้อง ข้าวสวยมาก มีแบบนี้อีกสัก 100 ไร่คงจะดี ปีนี้นะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ปีนี้ขออีกแบบนี้สัก 100 ไร่ พอจบปิดฤดูกาลครับ อ๋อ หากินข้ามเขตครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอขุขันธ์ครับ น่าจะขึ้นขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดินทางมาหากินทางไกลครับ กับโอ๊ตเจริญการช่างของเรา โอ้ ตั้งดีแท้วันนี้ แจ๋ว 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 แกขับแกไม่ได้ใช้ ที่บังแดดเลย อันนี้แรงไม่ได้เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ข้าวครับ ดูมุมข้างบนครับ โอ้ ตั้งเหลืองดีขนาดครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ต้นไม้เด้อ ต้นไม้ไม่ย่านออกย่านตั้งแต่ มีห้างแตนครับ <laughs> มีรังแตนที่ โดดรถไม่ทันนะ ตั้งแต่มาก็เพิ่งเจอแปลงนี้แหละครับ ที่มัน ทั้ง ข้าวยืนข้าวล้มครับ ดูข้าวกัน เอาบังไว้แล้วเนี่ย <laughs> ข้าวมันกระเด็นครับ โอ้ เหลืองดีขนาดครับ เอาพันเหลือง โอ้ไหลดีครับไหลดี ลุยแป๊บเดียวครับ หมด นาหมดแปลงแปลงนี้น่าจะสัก กี่ไร่วะเนี่ย2 ไร่นะ2 ไร่หน่อยๆน่าจะนะครับ2-3 ไร่แหละ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือทุ่งนั้นน่าจะประมาณสัก 10-20 ไร่เอา วันนี้ก็ได้น่าจะได้ไม่เกินนี่แหละ20 ไร่30 ไร่นะ ได้ไม่เกินนี้สักทีครับ เดี๋ยวก็นั่นมีปัญหาเดี๋ยวก็นี่ปัญหา ปีนี้ ไม่เต็มร้อยครับ เอาเช็ครถไม่ดีครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ ไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อน ไม่มีหนูเลย โอ้ ออกมาสักตัวหน่อย ได้ไม่เยอะก็ต้องทำใจครับ ปีนี้ ปีหน้าว่ากันใหม่ สำหรับโอเจริญการช่าง 2022 ของเรา เอา ไปทางไหนดี โอ้ ฝั่งโน้น เสร็จเรียบร้อยครับ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง โชคดีมีชัยครับ ข้าวงามดีปีนี้ อำลาพระจากพี่น้องคือเก่าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขหูสุขคนครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ